สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้เราก็กลับมารีวิวนักเตะกันอีกแล้วครับเรียกว่าเป็นว่าที่กองหลังแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับก็คือด้านของ RUBEN DIAS ครับเรียกว่าว่าที่นะเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยจ่อคว้าแชมป์แบบมากๆแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าดิอาร์สนะครับเวอร์ชันนี้อัพตันแล้วเนี่ยตันที่เก้าสิบเจ็ดเรียกว่าโคตรเยอะนะสำหรับกองหลังนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ support ทั้งสามคนนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าลองจับ ดิอาร์สนะครับไปเป็นแบ็กซ้าย แอล บี นะครับแปดสิบเก้าครับส่วนแบ็กขวา อาร์ บี ครับก็แปดสิบเจ็ดครับแต่กลางรับนะครับลองขยับไปดูเหลือที่แปดสิบสองนะครับเรียกว่ากองหลังเนี่ยเด่นๆเลยตำแหน่งเดียวสำหรับ RUBEN DIAS นะครับและก็ขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับกับส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับผมมาในเวอร์ชันเนี่ยยี่สิบสามปีแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับแค่สี่สิบเจ็ดเท่านั้นและก็เลเวลตันนะครับเลเวลสามสิบครับส่วนในเรื่องของค่าพลังภายในเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกองหลังที่ส่งบอลได้ดีนะครับเรียกว่าได้ส่งได้สองเท้าเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ stat เกมรับค่อนข้างสวยนะแต่ก็มาเริ่มมันที่เรื่องของครองบอลก่อนนะครับ ball control นะครับแปดสิบสี่นะครับเลี้ยงบอล dribbling เนี่ยเจ็ดสิบเก้าส่วนการเลี้ยงบอลต่ำนะครับเจ็ดสิบห้านะครับส่งสั้น low pass เนี่ยแปดสิบสามนะครับเปิดบอลเนี่ยแปดสิบสี่ heading การโหม่งเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะ stat สูงถึงเก้าสิบเจ็ดแต่โหม่งเก้าสิบสี่นะครับ speed นะครับ speed ความเร็วนะครับแปดสิบสี่ speed ต้นเนี่ยแปดสิบสามพลังการยิงนะครับ kicking power ครับก็แปดสิบสี่นะครับกระโดดจ้ำเนี่ยเก้าสิบเจ็ดความแข็งแกร่งนะครับเก้าสิบห้าครับ balance สมดุลเนี่ยเจ็ดสิบเก้าความอึดนะครับเก้าสิบสี่แล้วก็นี่ฮะความสามารถทั้งหมดของเกมรับโดยรวมนะครับเก้าสิบห้า ball winning นะครับการแย่งบอลกันเข้าปะทะนะครับเต็ม max นะเก้าสิบเก้าครับแล้วก็ดุดันก็เต็ม max เช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของการใช้เท้าเนี่ยบอกเลยว่าซ้ายก็ได้ขวาก็โดนเหมือนกันนะสำหรับ ดิอาร์สนะครับฟอร์มตอนนี้ก็น่าจะฟอร์ม C นะครับสำหรับ ดิอาร์สก็ต้องลุ้นครับว่าด้านในหัวจะตั้งหรือตกนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของ skill passive นะครับ ดิอาร์สเนี่ยมีทั้งหมดหก skill นะครับจะมี heading นะครับการโหม่งแล้วก็เปิดบอลด้วยนะครับ low lofted pass man marking ก็มีนะครับประกบตัวครับ interception เข้าปะทะก็ติดมารวมไปถึงกัปตันทีมก็มีครับแล้วก็หัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit ครับส่วนสไตล์การเล่น RUBEN DIAS ครับจะเป็น The Destroyer ครับเรียกว่าเป็นตัวชนตัวเข้าปะทะนั่นเองนะครับผมสำหรับ RUBEN DIAS เวอร์ชันนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วเนี่ยตันที่เก้าสิบเจ็ดครับเรียกว่าค่อนข้างสูงมากๆนะส่วนตัวเนี่ยผมมีเวอร์ชันเก้าสิบห้าใช่ไหมตัวนั้นเนี่ยผมว่าก็ work นะเข้าปะทะดีแต่รูปร่างอาจจะเล็กไปหน่อยเพราะว่าสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับแต่ตัวนี้เนี่ยอัพมาเนี่ยเรียกว่าสูงถึงเก้าสิบเจ็ดให้อารมณ์แบบถ้าเปรียบเทียบกับภาคก่อนก็จะเป็นฟานไดใช่ไหมคือภาคนี้ก็เป็น ดิอาร์สเลยนะคือเหมาะเจาะมากนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นเจ้าตัวเนี่ยจะเป็น The Destroyer ครับเป็นตัวเข้าปะทะนะครับเชิงประมาณนั้นซะมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของ stat เนี่ยถือว่าลงตัวนะเกมรับเนี่ยเข้าปะทะนะครับเก เก้าเก้า นะครับดุดันก็ เก้าเก้า เรียกว่าเป็นตัวที่เข้าหนักอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งใครเล่นบังคับเก่งๆนะครับสมมุติผมเล่นบังคับไม่เก่งก็โดนยิงประมาณนั้นครับคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวชนแต่ส่วนใหญ่นะผมว่าตัวนี้เนี่ยยืนตำแหน่งดีนะคือถ้าจับคู่หนึ่งคนเป็น The Destroyer อีกหนึ่งคนเป็น Build Up เนี่ยผมว่าก็ดีแต่ถ้าที่เท่าที่ผมลองมานะผมว่า Diaz อ่ะ ควรจับคู่กับ The Destroyer นะอันนี้ใครคิดเห็นเหมือนผมบ้างก็ไม่รู้นะคือผมรู้สึกว่า Diaz อ่ะ ไม่ค่อยเข้าก่อนเมื่อไหร่นะครับไม่ไม่ใช่แบบยังไงนะไม่ใช่เป็นนักเตะกองหลังที่ชอบเข้าก่อนอ่ะคือเขาจะแบบอีกคนนึงเข้าก่อนตลอดที่ผมลองมานะคือ Diaz เนี่ยเหมือนเป็นตัวรองซะมากกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการโหม่งผมว่า Diaz เนี่ยมีบางจังหวะที่โหม่งอ่ะโหม่งดีแต่กระโดดอ่ะเรื่องของกระโดดนะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับใครเจอบ้างก็บอกผมได้นะที่ผมเจอมานะครับคือกระโดดยังไม่สุดสำหรับ Diaz ครับแล้วก็จุดเด่นของ Diaz เนี่ยก็คือเรื่องของการต่อบอลนะคือสำหรับคนที่แบบเจอปัญหาพลิกตัวแล้วจ่ายบอลเบี้ยวสำหรับกองหลังเนี่ยผมว่า Diaz เนี่ย ตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่า Diaz ซ้ายก็ได้ขวาก็โดนครับแล้วก็ค่าส่งเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแหละนะครับแปดสิบสามกับแปดสิบสี่เปิดบอลเนี่ยคือ work มากๆนะครับและก็ในเรื่องของ speed นะครับแน่นอนว่า Diaz จะไม่เยอะเหมือนวารานที่แบบติดติดเก้าสิบใช่ไหมแต่ Diaz ครับ speed เนี่ยแปดสิบสี่ speed ต้นแปดสิบสามถามว่าแย่ไหมผมก็ว่าไม่แย่แต่อยู่ในระดับแบบกลางๆซะมากกว่าสำหรับ Diaz ครับและก็ในเรื่องของร่างกายที่เอาไว้ชนเนี่ยเพราะว่าสไตล์เป็นตัวชนอยู่แล้วนะครับความแข็งแกร่งเนี่ยถามมาเยอะไหมเก้าสิบห้าผมว่าเยอะนะแต่เล่นจริงอ่ะอาจจะมีบางจังหวะที่พอเข้าไป tackle ปุ๊บเนี่ยไม่ขาดเนี่ยผมเจอค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็ในเรื่องของ balance ก็เจ็ดสิบเก้าความอึดนะครับเก้าสิบสี่เนี่ยไม่มีผลอยู่แล้วสำหรับกองหลังคนนี้นะครับแล้วก็รูปร่างอย่างที่ผมเรียนไปนะครับสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับแต่ถ้าผมเปรียบเทียบเรื่องของกระโดดนะผมว่าปูโยอ่ะสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดยังกระโดดสูงกว่า Diaz อีกนะอันนี้คือที่ผมเปรียบเทียบที่ลองเล่นมากองหลังนะครับแล้วก็ในเรื่องของ skill passive ค่อนข้างครบนะครับแต่ขาดไปหนึ่ง skill ก็เพิ่มกันได้ถ้าจะให้แนะนำก็เพิ่มเป็น weighted pass ละกันนะครับเอาแบบเปิดบอลได้ดีสำหรับแนวลึกประมาณนั้นครับแล้วก็ที่มีอยู่เนี่ยจะมีเน้นๆเลยนะครับสี่ skill ครับจะมี heading นะครับการโหม่งมีเปิดบอลนะครับ low lofted pass แล้วก็ man marking ประกบตัวครับส่วนอีกหนึ่งก็คือ interception การเข้าสกัดบอลครับเรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเค นะครับถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งแต่ผมอาจจะไม่เข้ามือเวอร์ชันนี้แต่เวอร์ชันเก้าสิบห้าใน ไอ ดี หลักของผมนะคือเก่งมากแย่งบอลโคตรดี นะครับซึ่งองค์ประกอบอะมีหลายองค์ประกอบมากหนึ่งเลยคู่แข่งของเราสองเลยคือเราเล่นเองนะครับแล้วก็สามเลยคือความชื่นชอบด้วยตัวหลักไม่หลักตัวเก่งไม่เก่งเนี่ยมันมันมีหลายองค์ประกอบมากนะครับสมมุติผมเป็นแฟนอาร์เซนอลอย่างเงี้ยผมก็ต้องเลือกเล่นแบบโซแคมเบลกาเบรียลมากาเยสอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับผมลง rank เนี่ยเจอค่อนข้างบ่อยมากนะครับก็คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ RUBEN DIAS ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ